โดยทางจังหวัดนครพนมค่ะเพิ่นได้มีการติดตามการดำเนินงานตามนโยบายด้านการศึกษา ตั้งเป้าหมายค่ะให้2โรงเรียนดังของจังหวัด เป็นพี่เลี้ยงให้แก่โรงเรียนมัธยมศึกษาต่างๆนะคะพร้อมเชิญชวนให้นักเรียนที่จบม.3 ค่ะ เรียนต่อในสายอาชีพเพิ่มขึ้นค่ะ นายวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานตามนโยบายด้านการศึกษาของผู้ว่าราชการจังหวัด ที่โรงเรียนปิยมหาราชาลัย และโรงเรียนนครพนมวิทยาคม ซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมค่ะที่มีชื่อเสียงและก็ได้รับความนิยมของนักเรียนในจังหวัดนครพนม โดยผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะเพิ่นได้มีการเยี่ยมชมการจัดเรียนการสอนของทั้งสองโรงเรียนพร้อมประชุมรับฟังความคิดเห็น และมีการติดตามการดำเนินงานตามนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัด ตามที่ได้รับมอบหมายนโยบายด้านการศึกษาจำนวน 15 ข้อ เพื่อให้สถานศึกษาค่ะได้ดำเนินการเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของเยาวชน ซึ่งจะเติบโตค่ะเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพในอนาคตต่อไป ทั้งเรื่องของการจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน และปรับภูมิทัศน์ในโรงเรียนให้น่าเบิงน่าอยู่น่าเรียน การพัฒนาสมรรถนะค่ะการจัดการเรียนการสอนโดยเทคโนโลยี การส่งเสริมสร้างหลักสูตร และส่งเสริมการสนับสนุนการศึกษาสู่สมรรถนะที่สูงขึ้นของผู้เรียน การดำเนินมาตรการเรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการนำปราชญ์ชาวบ้านค่ะ ภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ามารวมในการเรียนการสอน เป็นการถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน และกับภูมิปัญญาต่างๆ มีการส่งเสริมการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ชาติไทยค่ะ หน้าที่พลเมืองและก็ศีลธรรมต่างๆ ซึ่งโรงเรียนปิยมหาราชาลัยค่ะ และโรงเรียนนครพนมวิทยาคม มีนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย มากกว่า 2,300 คนต่อโรงเรียน เป็นสถาบันศึกษาค่ะที่มีชื่อเสียงของจังหวัด โดยผู้ปกครองค่ะก็ต้องการให้บุตรหลานได้เข้ามาเรียนเพื่อต่อยอดการศึกษาในระดับปริญญาตรีต่อไป โดยดังนั้นเองค่ะทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมค่ะ จึงอยากให้ทั้งสองโรงเรียนนี้นะคะเป็นพี่เลี้ยงในเรื่องของวิชาการ การเรียนการสอนให้แก่โรงเรียนมัธยมโรงเรียนอื่นๆ เช่นมีการจัดประชุมสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ค่ะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของคุณครู เอาครูค่ะที่มีประสบการณ์สูงๆนะคะมาถ่ายทอดให้กับครูรุ่นใหม่ ส่วนครูรุ่นใหม่ค่ะก็ถ่ายทอดการใส่เทคโนโลยีต่างๆ ให้ครูรุ่นใหญ่ ทั้งเรื่องการติวการแนะแนวนะคะเพื่อศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีเป็นต้น นอกจากนี้เองค่ะยังมีให้นักเรียนนะคะที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ อยากให้ศึกษาต่อในสายอาชีพ หรือว่าสายอาชีวะ ให้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าสิซอยลดค่ะ ภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองได้นำและเมื่อจบปวช หรือว่าปวส แล้วค่ะ ก็สามารถที่จะหางานได้บ่ยาก อีกทั้งจังหวัดนครพนมค่ะกำลังมีการพัฒนาด้านโลจิสติก และก็ด้านการท่องเที่ยว จึงจำเป็นต้องเตรียมบุคลากรทางด้านนี้ดังกล่าวเพื่อไว้รับรองนั่นเองค่ะ